จริงๆ ในส่วนของสื่อเรามีกระแส disrupt มานานแล้วค่ะ Big Wave อันแรกที่มาชนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของ Digital Platform แล้วพอมีโควิดมันยิ่งฮิตเข้าไปใหญ่ <laughs> เป็น wave ที่เราก็คือส่วนตัวก็เรียกว่า disrupt เหมือนกัน เป็น disruption ที่ที่มันโอ้โหทำให้วงการปั่นป่วนคน คนจากเดิมที่เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราเจอกันบ้าง เราอาจจะมี activity หรือกิจกรรมอะไรต่างๆ ร่วมกันไปดูหนังด้วยกันไปอะไรเงี้ยมันหายไปหมดในช่วงช่วงที่เราต้องต้องล็อกดาวน์อะค่ะ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเหมือน เคลื่อนตัวเองไปอยู่ในโลกออนไลน์หนักยิ่งขึ้น
จริงๆพอพูดถึงเรื่องของสื่อเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ ผมว่าผมเองอาจจะเป็นอคติของตัวเองก็จะคิดถึงเรื่องของการควบคุม
อืม อืม
เพราะว่าเหมือนกับเอ่อรัฐไทยที่เราอยู่สังคมไทยที่เราอยู่เนี่ยก็จะค่อนข้างกลัวกลัวสื่ออยู่เหมือนกันใช่ไหมครับว่า
อืม อันอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็น disrupt อันหนึ่งนะ ทางกฎหมาย
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเห็นคือจริงๆตัวเองก็ก็เขียนหนังสือแล้วก็ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราก็จะเห็นการ disrupt จากปรากฏการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยด้วยที่
อืม
ที่พอ เคยมีการประท้วงกันเยอะๆ แล้วตอนหลังเนี่ยสื่อต่างโอ้โหมีเลือกการเลือกข้างอย่างหนัก แล้วมาถึงยุคที่ต้องมาควบคุมสื่อเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นถึง ถึง การลดทอนศักยภาพของสื่อไปเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าถ้าย้อนกลับมาตรงนี้ก็จะเห็นนะคะว่า disrupt อาจจะไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวอาจจะมีในเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายที่มีการควบคุมสื่อด้วยก็จะเป็นตัว
อืม
disrupt แล้วทำให้คนอุ๊ยถ้าอยู่ในสื่อกระแสหลักแล้วมันโดนควบคุมเยอะ ฉันมาอยู่บนโลกโซเชียลดีกว่า เพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นพื้นที่ที่เอ้ยเขาค่อยๆหนีออกมาจากอำนาจรัฐเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็พูดได้เหมือนกันค่ะถ้าเป็นความคิดทางการเมืองตัวนี้โดยส่วนตัวคิดว่าแพลตฟอร์มที่บอกเลยว่าเอ้ยแพลตฟอร์มนี้มีความคิดทางการเมืองแบบนึง อีกแพลตฟอร์มนึงมีความคิดทางการเมืองในแบบอีกแบบนึงเนี่ย ตัวเองก็ยังไม่ได้ศึกษาขนาดนั้น แต่ generation เนี่ย การความต่างของ generation เราเราเห็นค่อนข้างชัด เพราะว่าอย่างกรณี Facebook เนี่ย ก็จะเป็นเราเคยทำงานกับ Wisesight ในการดูว่า ranking ว่าเออสมมติเกิดอีเวนต์เช่นหมูป่าเนี่ยค่ะ ใครเป็นตัว top influencer ในแต่ละแพลตฟอร์ม ปรากฏว่าแพลตฟอร์ม Facebook อ่ะมันเหมือนสื่อกระแสหลักเลย มีช่อง สาม ไทยรัฐทีวีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความ conservative อยู่ในนั้น พอสมควรใน Facebook แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะอยู่ใน
อืม
Facebook แต่เด็กอ่ะมันหนีไป Twitter หมด หนีพ่อแม่ค่ะ คือไม่อยากอยู่ในวงวานเดียวกับพ่อแม่หรือว่าผู้ใหญ่เขาก็หนีไปอยู่บน Twitter เพราะนั้นความ ความต่างของ generation ที่ที่ลิงก์กับแพลตฟอร์มเนี่ยมันค่อนข้างชัดเหมือนกันในเมืองไทย เด็ก Gen Z นี่แทบไม่มีใครใช้ Facebook อะ ไปใช้ ไอ จี กับ Twitter เกือบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นความต่างของ generation ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าพอ พอเพราะแต่ละแต่ละโซเชียลมีเดียมันมี echo chamber คือห้องเสียงสะท้อนตัวเองก็จะฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากฟัง
อืม
พอไปอยู่ในวงวานในกลุ่มของตัวเองมันก็จะ enjoy แบบนั้นแหละ แต่ว่าการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอาจจะแบบไม่ไม่หลากหลายเพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การชั่งน้ำหนักการฟังเสียงที่ต่างอาจจะน้อยลงด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยพวกมากลากไปก็จะเยอะ
อืม คือ ทั้งเด็กก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง Echo Chamber ผู้ใหญ่ก็อาจจะมีด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม ก็ ใช่ค่ะ อันนี้แต่ว่าแต่โดยส่วนตัวก็คิดว่าก็มีแพลตฟอร์มไว้อย่างน้อยมันเป็นทางเลือกดีกว่า
อืม อืม
นะคะมันก็เป็นโลกเสรี ซึ่งมันหยุดไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้มันโดน disrupt กันหมดแล้ว เราก็ต้องยอมรับสถานการณ์ณจุดนี้ ตอนวิกฤตโควิดเนี่ยมันเกิดแบบพวกซูเปอร์แอปเยอะมากก็คือ แล้วก็ที่โดยเฉพาะแอปที่เป็น retail แอปที่เป็นสั่งอาหารเนี้ยโอ้โหสั่งกันตลอดเวลา แล้วอีกอันนึงที่เราเจอที่ที่ตัวเองเจอในในเชิงของสื่ออาจจะกึ่งกึ่งสื่อ tele กับ telecom รวมกันก็คือว่าเราก็จะเห็นการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทร้านที่เป็น เอส เอ็ม อี เราเห็นแบบบางบริษัทที่เคยเคยทำงานแล้วตอนหลังกลับมาเหมือนกับย้อนกลับมาหาครอบครัวแล้วเออเรามาทำอาหารขายกันดีกว่า คือบางคนก็ต้องกลับบ้านแล้วก็เอ๊ะเราจะทำไงดีเพื่อที่จะยังเลี้ยงชีพได้เราเห็นการปรับตัวแล้วก็เราเห็น แพลตฟอร์มที่มาช่วยในเรื่องของการปรับตัวได้ค่อนข้างมาก หลายวิกฤตเนี่ยมันนำมาสู่การคิดใหม่แล้วก็ ลองลองลองลงมือทำอีกทีหนึ่งนะคะ